ลูกชิดเธออย่าคิดว่าเธอจะประจบพี่บีได้นะฉันก็จะหมอบคานหาพี่บีเหมือนกัน ทำไมทำไมต้องแข่งกันหมอบคานหาพี่บี เธอคอยดูว่าพี่บีจะเลียให้ใคร เธออย่าคิดนะลูกชิว่าเธอจะแย่งพี่บีของฉันไปได้โอ้ยมันเสียวมาก อยู่ๆก็มาหมอบคานใส่เจบีกัน
คารวะพี่บีครับลูกคิดรักพี่บีครับ โอ๊ยฉันละเบื่อพวกเธอจริงๆเลย ตามติดอยู่นั่นแหละ เฮ้ยนั่งก็ได้
อยู่ๆก็มายืดหัวใส่เจบีกันโอ้ยตายแล้ว ก็จะเป็นน้องรักของเจบีไอ้ลูกชิปมันจะแย่งตำแหน่งอะแม่ เจบีเป็นของตัวเล็กคนเดียว
พี่บีครับ เฮ้ยเหนื่อยใจจัง
เฮ้ยขยับไปอีกนิดนึงลูกชีเธอมามาแย่งพี่บีของฉันนะ เป็นเรียซะหน่อยก็ได้ไหนๆมันก็ไม่ยอมไปนะ